เกาหลีลุย ฝนจะตกอยู่2วันนะครับ คือวันนี้และพรุ่งนี้นะครับ ก็คือวันที่เราเที่ยวนี่เอง น่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า700,000นะครับผมวันนี้อันยองอาเซโย ทัวร์เกาหลีนะครับยกแก๊งเลยนะครับมานี่เข้ามานี่ลูกนี่นะครับยกแก๊งเลยนะครับเจอกันนะครับที่เกาหลี บาย
สำหรับทริปนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณ challenge ดีๆ ระหว่าง TTB ร่วมกับสมาคมรถมือสองภาค 7 ที่จัดทริปพากินพาช็อปที่เกาหลีด้วยนะครับ
ถึงเรียบร้อยนะครับนี่ตอนนี้ผมอยู่สุวรรณภูมิแล้ว นี่นะครับ ประตู7นะครับเขานัดกันที่ประตู7ประตู8นะครับนี่ น้องไอก็ ขนของลงกันอยู่นะครับ กระเป๋านี่แบบว่าเหมือนไปแบบ ปีนึงอะนะครับครั้งแรกเลยนะเนี่ยกับการ เดินทางไปต่างประเทศนะครับสำหรับผมและ ครอบครัวนะครับ อยู่ยาวมาก
คือพอเข้ามาถึงโซนนี้นะครับ กระเป๋าตังค์ผมนี่สั่นเลยครับ อยากจะภาวนาให้เครื่อง delay สักชั่วโมงได้ไหม
นี่นะครับเวลาบินของเรานะครับ ตี 1นะครับสายการบินเจจูนะครับชื่อคุ้นๆมากเลย ไม่รู้ว่ามาแอบเปิดสายการบินหรือมามีหุ้นส่วนอยู่ที่นี่หรือเปล่านะครับระหว่างรอนะครับก็จัดเต็มไปก่อนเลย นะครับ
ก็ถึงเวลาขึ้นเครื่องแล้ว เวลา 01:56 ใช้เวลาเดินทาง 5 ชั่วโมงเศษ จากสนามบินสุวรรณภูมิไปยังสนามบินอินชอน ว่าไปสนามบินสุวรรณภูมิบ้านเราก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย กินกันไม่ลงสักที ก็เห็นตีคู่กันมานานแล้วเนี่ย
เราก็มาถึงเกาหลีแล้วนะครับ ฝนตกพอดี อากาศเย็นมาก ตอนนี้ในกลุ่มแก๊งเราก็โดนเรียกเข้าห้องเย็นไป 3-4 คนแล้วนะครับ เริ่มหาเอกสารเพิ่มเติมกันแล้วนะครับตอนนี้ อยู่ไม่สุขแล้วนะครับโอเคนะครับแล้วเราก็ผ่าน ด่านตรวจตม.มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับปลอดภัยอยู่ครบ5คนเลยนะครับตอนนี้พวกเรากำลังไปขึ้นบัสนะครับเราได้ คันที่2นะครับบัสทูมีทั้งหมด3คันนะครับ ของเราคันที่2ดูกันว่าจะเย็นแค่ไหนนะครับกำลังจะออกแล้ว ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับไม่ไหวครับ นี่ นะครับ ไม่ไหวจริงๆครับหนาวมาก
และเราก็ขึ้นมาบนรถบัสเรียบร้อยแล้วนะครับ กรุ๊ปเราจะมีทั้งหมด 3 บัส เราบัส 2 นะครับ ไกด์น่ารักมาก
ถึงเสร็จแล้วทุกอย่างรถพร้อมแล้วเอาเวลาค่ะ
อันนี้อยู่ที่เมืองอะไรพี่บอล อินชอน ใช่ป่ะ ไม่รู้ <laughs> จะเริ่มลุยกันแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้วหิว กินข้าวก่อน
อาหารมื้อแรกในการมาเยือนเกาหลีครั้งนี้ ก็ต้องเป็นหมูย่างเกาหลีสิครับ บรรยากาศภายในร้านนี่ หอมอบอวลไปด้วยกลิ่นหมูย่าง ไม่ว่าจะเป็นหมูสามชั้น หมูสไลด์ กิมจิ และเครื่องเคียงต่างๆนะครับ หอมมาก บวกกับอากาศที่หนาวเย็น ทำให้อาหารมื้อนี้แบบว่า ฟินสุดๆเลยครับ
เฮเบอร์แลนด์นะครับ แต่ฝนตกนะครับ ก็เลย ต้องใส่เสื้อกันฝน ดูจากชุดแล้วเหมือนแบบออกตรวจ โควิดยังไงก็ไม่รู้นะ เป็นไง มาเที่ยวสวนสนุก
มันต้องพยายามขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่เล่นอะไรไม่ได้เลย ฝนตกหมดแล้ว
ที่แรกคือ
ที่แรกคือ
บ้านลุยฝน
ผ่านจุดตรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอเข้ามาถึงภายใน ก็ตื่นตาตื่นใจกับบรรยากาศภายในสวนสนุกแห่งนี้ ทำให้ผมนึกถึงช่วงวัยเด็ก ที่ป๊ากับม้าพาผมไปเที่ยวสวนสนุก ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์อยู่เสมอ เวลาผ่านไป ณ เวลานี้กลับกลายเป็นผมเองที่พาลูกของผมมาเที่ยวสวนสนุก ถ้าจำความได้น่าจะเป็นครั้งแรกของเราสองคน ที่มาเที่ยวสวนสนุกด้วยกัน ถ้าไม่นับในห้างสรรพสินค้า แต่ก็แอบเสียดายที่ฟ้าฝนไม่เป็นใจ ทำให้เราเล่นเครื่องเล่นอะไรไม่ได้เลย นอกจากกระเช้าลอยฟ้า แล้วก็เดินชมบรรยากาศภายในสวนสนุกแห่งนี้เท่านั้น
ไง อันนี้
อะไรอยู่ตรงเสื้อ
ตอนนี้นะครับก็ หมดสภาพนะครับ เดินตากฝนทั้งวันเลย เสียงเริ่มจะ มันจะป่วยนะครับ ก็ น้องใหญ่ก็ได้ของเล่นไปเยอะเลย นะครับ และตอนนี้กำลังขึ้นรถบัส กลับเข้าที่พักนะครับในกรุงโซล คิดว่าคืนนี้น่าจะมีอะไรตื่นเต้นเห็นเขาว่ามีถนนคนเดินของวัยรุ่น แล้วเราพักอยู่ในสถานที่ แสงสีเสียง ดูบรรยากาศตอนนี้ คือฝนตกทั้งวันอะ ถึงแล้วมื้อเย็นของเรา ฝนตกแบบนี้อากาศเย็นแบบนี้ ชาบูสิครับ ลุย หลังจากที่ เย็นมาทั้งวันนะครับพอมาเจอชาบูร้อนๆหม้อนี้ก็ ทำให้ชุ่มคอขึ้นมาเลยนะครับ มามื้อนี้
อร่อยไหมครับ รสชาติเป็นไงบ้างครับ
สุดโคน
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
รสชาตินะครับ เหมือนต้มจืดนะครับ
เหมือนต้มจืด
ถ้าไม่ได้น้ำจิ้มพันท้ายนะไม่รอดมื้อนี้ พันท้ายดีนะติดมาด้วย
พันท้าย น้ำจิ้มของคนไทยครับ เพราะเกาหลีเขาบอกว่า เขากินกันแบบนี้แล้วก็มีพริกกิมจิกัน
โอ้โหดู
แต่ว่าไม่ใช่น้ำจิ้ม
แล้วเบียร์เป็นไงมั่ง
อันนี้คนไทยครับ
ดูเบียร์ เป็นไงมั่งเบียร์
เบียร์ก็ รสชาติเหมือนช้าง
เหมือนครับ ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะครับ Holiday Inn ที่เมืองฮงแดนะครับเมืองฮงแด
เมียนดงไป
จากที่เดินตากฝนกันมา ทั้งวันนะครับ แต่มีเวลาพักแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวไกด์เขาจะพาเราไป เดินถนนคนเดินใช่ไหม
ไปเดินเมียนดงไปเดินฮงแด
ไปเดินฮงแด เหรอ
ใช่ฮงแด
ที่แบบว่ามีแต่ ของช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับหรือที่บ้านเราเรียกว่าถนนคนเดินหรือว่า ศูนย์รวมสินค้าอะไรอย่างเงี้ยครับห้องเขาก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ใหญ่เนาะ พอดีพอดีนะครับ ดูจากกรมอุตุนิยมวิทยาของเกาหลีนะครับ
ขยะบ้านเขายังไม่มีกลิ่นเลย
ขยะบ้านเขายังไม่มีกลิ่นด้วยนะมึงไปดมทำไมเนี่ย ฝนจะตกอยู่2 วันนะครับ คือวันนี้และพรุ่งนี้นะครับ ก็คือวันที่เราเที่ยวนี่เองนะครับหลังจากนั้นก็จะฟ้าเปิดนะครับวันนี้ผมก็ พูดตรงก็เดินตากฝนทั้งวันแล้วในชีวิตนี้ก็คือ ครั้งนี้แหละเป็นอะไรที่แบบเดินตากฝน เยอะที่เยอะเดินตากฝนนานที่สุดเลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเริ่มพาเดินแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่บรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่ครับเป็นไง วัยรุ่นเกาหลี1 วัน ตกหลุมอากาศนิดนึงเหรอ นะครับ เจอคนเกาหลีแล้วสวัสดีเขายังไงครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค
I'm so pretty and he like that. When he beat it up, he deep inside that kitty cat. Kitty cat, losing focus just like Fetty Wap. Now where he at? 'Cause I'm tryna make a movie sad. I know he don't like it when I talk back. Run my mouth like Forrest Gump, but I like it when he talk back. Make my pussy throb when he shut me up. Zip it up, then beat it up. Neighbors yelling while we pipe it up. Okay. Yeah, say. He ain't never met a woman like me. Might act a little shy, but I'm a freak up in the sheets. Do a split up on the dick and he might call me wifey.
ไน กี้ฮง แด
Then wake up in the morning asking me for round three. Our bodies like a puzzle piece, the way we fit so perfectly might make you feel like Hercules, the way I fuck so perfectly. And usually you don't stay past three, but you know I'm the remedy, so baby you should stay with me, yeah. Okay. My manager's so the last time, but anyway, hi guys. I'm so pretty and he like that. When he beat it up, he deep inside that kitty cat. Kitty cat, losing focus just like Fetty Wap. Now where he at? 'Cause I'm tryna make a movie sad. I know he don't like it when I talk back. Run my mouth like Forrest Gump, but I like it when he talk back. Make my pussy throb when he shut me up. Zip it up, then beat it up. Neighbors yelling while we pipe it up. Okay. Yeah, say. He ain't never met a woman like me. Might act a little shy, but I'm a freak up in the sheets. Do a split up on the dick and he might call me wifey. Then wake up in the morning asking me for round three. Our bodies like a puzzle piece, the way we fit so perfectly might make you feel like Hercules, the way I fuck so perfectly. And usually you don't stay past three, but you know I'm the remedy, so baby you should stay with me, yeah. Okay.
เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้เรากลับเข้าที่พักไหมวันนี้สบายใจแล้วใช้เงินไปเฉียดล้านนะ ส่วนตัวผมใช้เงินเฉียด ไป เกือบเฉียดล้านอ่ะหลายแสนอยู่ นะครับอยู่กรุงเทพไม่กล้าใช้นะมาเกาหลีนี่ใช้กระจายเลย น่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า700,000นะครับผมวันนี้แน่นอนเลยอาร์ตคิวหมดไปเท่าไหร่ครับวันนี้ เกือบล้านเหมือนกันนะ เหลือๆครับชีวิตชิวๆนะครับใน
ไลฟ์สไตล์แบบเกาหลี
ไม่ในเกาหลีฮงแดนะครับยังไม่พอนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะกล่าวว่าใช้อีกร้านหนึ่งที่แดจังกุง
เฮ้ย
ไม่ใช่เมียงดง ไม่สบายใจไงใช้เงินไม่ถึงล้านไง จะเอาให้ได้ไงล้านหนึ่งไง พรุ่งนี้เจอกันนะครับ วันนี้ขออนุญาต พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนครับปวดหลังหมดแล้ว ไม่เคยเดินตากฝนนานขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิตนะ โอ้โหสุดยอดจริงๆไม่เดินก็ไม่ได้ด้วยอายเขานะครับ คนเกาหลีเขาไม่กลัวฝนไม่กลัวหนาวกันเลย มา วันที่สองของเราที่เกาหลี ที่เมืองฮงแด นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ นี่เลยนะครับร่ม เสื้อกันฝนนะครับวัยรุ่นเกาหลีใต้
น้ำนี้อร่อย
อันนี้คือพวกเราหมดแล้ว เอ้ย
ขอ ออกจบ ต่อมาที่เป็น day cream night cream อันนี้ก็ปกติชื่อมันบอกแล้ว day cream night cream ทาก่อนนอนอะไรตอนเช้ามาจบ
เมนูมื้อนี้ชื่อเมนูอะไร
เขาเรียกว่าเมนูจิมผัก
ฮะ
จิมผัก
กิมผัก
จิมผัก
แล้วนี่อะไรนี่ชื่ออะไร
ลองชิมเนี่ย อันนี้คือน้ำเปล่า
นี่
อันนี้คือไชเท้า
เฮ้ยแต่มื้อนี้อร่อยสุด
อร่อยเหรอ
มื้อนี้อร่อยสุดเลย
สุดยอด
ไงปัง แซ่บปะฮะ
ไม่ใช่เป็นกระดาษ
จะขึ้นไปที่ชั้น 10ชั้นกลางใครอยากซื้อเกี่ยวกับความงามอยู่ที่ชั้น 10หมดเลยอย่างเช่น
อะไร
น้องใหญ่น้องใหญ่ถ้าป้าจะเอาอันเนี้ย อันหนึ่งพูดว่าอะไร
This one อันหนึ่งอัน
This one แท่งหนึ่ง ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปพระราชวังเคียงบ็อกกุงนะครับ เป็นพระราชวังหลัก เป็นพระราชวังใหญ่ของเกาหลีเลยนะครับเดี๋ยวจะไปใส่ชุดฮันบกกัน นะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ หนาวเย็นนะครับ นี่ชุดก็ประมาณนี้เลย นะครับ ชุดประมาณนี้โอเค พระราชวังใหญ่ เดินในร่มเหรอ <laughs> กลางร่ม โอ้ยทริปนี้สู้ชีวิตมาก ไหวไหมไป เฮ้ย เป้าหมายเราคือ ตรงนู้นเลย วิ่งไปอย่างไว สับให้ไวเลย 3 4เฮ้ย เร็วเร็วเร็ว นี่นะครับ เกาหลีนะครับ 3 ฤดูนะครับ ฝนหนาว แดดก็มานะครับนี่ดู เมื่อกี้ยังวิ่งตากฝนอยู่เลยนะแป๊บเดียวนะ5 นาทีนะครับเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะครึ้มแล้วก็ฝนจะตกนะครับ แปลกนะไม่เป็นไรนะไม่ป่วยไม่อะไรเลยนะครับ แปลกมากเลย สวยมากดูพระราชวัง ตอนนี้เราอยู่ที่เมียงดงนะครับกำลังจะ ไปสถานที่ช้อปปิ้ง ของเกาหลีกัน
Ain't looking for enemies, but I ain't playing nice. The way you're testing me and look me in the eyes.
ฝนมันตก
Want some of my own candy? I love to see you try. Ain't nothing real about the way you look tonight.
ถุงมือเขาดี
'Cause I know in the morning you'll be waking up all alone, posing all over your story with nothing to hold but your phone.
ฮะ
You got it bad, all up in your
ร้อยใส่อย่างเดียว ไม่จอย
บอกพี่ยายัง
head. Are you upset?
12,500 4
Oh.
38
Think that you cool, but you ain't got a crown. Be watching and learning, 'cause I show you how. Looking at me like you want my man. What the fuck? What the What the fuck? What the fuck? Ain't looking for drama, promise I'm not gon' compete. So keep on moving, 'cause you got nothing on me. Nah, what you know about karma? Oh, I heard she ain't so sweet. Get yourself out the club if you can't take the heat. 'Cause I know in the morning you'll be waking up all alone, posing all over your story with nothing to hold but your phone. You got it bad, all up in your head. Girl, you obsessed. Oh, oh, oh. Think that you cool, but you ain't got a crown. Be watching and learning, 'cause I show you how. Looking at me like you want my man.
วันนี้เป็นคืนสุดท้ายที่เราจะอยู่เกาหลีนะครับ ทางเดอะแก๊งปล่อยให้พวกเราเนี่ย เมาได้เต็มที่นะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ถึงเวลาพักผ่อนแล้วนะครับ เวลานี้ก็ประมาณ ตีสองครึ่งนะครับ ที่เกาหลีนะครับ ที่ไทยก็ประมาณเที่ยงคืนครึ่งเนาะ นะครับ วันนี้ก็ทะลุเป้าครับ ใช้เงินไปล้านฝ่าครับวันนี้ นะครับ ก็ถึงเวลา ที่ต้อง พักผ่อนนะครับ อันนี้ผมก็อยู่ที่ห้องพักแล้ว เป็นไง พอรู้ว่าจะกลับ แดดเปรี้ยงมาเลยครับ บ๊ายบายฮงแดวันสุดท้ายของเราสำหรับเกาหลีใต้ทริปนี้ ไว้เจอกันใหม่นะครับ เย็นเจี๊ยบ บัสสอง
และเราก็ได้ออกจากที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เป็นวันสุดท้ายของพวกเราที่เกาหลีในทริปนี้ เวลาผ่านไปไวมาก ไวมากจริงๆ ผมเข้าใจความหมายที่ไกด์บอก รีบกินรีบเที่ยวรีบกลับก็วันนี้เอง แต่ผมก็ชอบนะ และรู้สึกประทับใจมาก ถือเป็นความทรงจำที่ดีถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็ตาม และอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องพูดถึง ผมได้สังเกตเวลาเดินทาง การจราจรบ้านเมืองของเขาจัดการได้ดีมาก ตลอด 4 วัน 3 คืน ผมใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนน มากกว่าอยู่ในที่พัก บ้านเมืองของเขา สะอาดเงียบสงบ บรรยากาศดี เป็นเมืองที่น่าอยู่มากๆ
แต่รถที่นี่เขาไม่แกะกันกระแทกออกนะ ส่วนมากอะเนาะ เนี่ย สีฟ้า มีเหลืองนี่ดีอ่ะ
อืม แต่เส้นน่าจะอร่อยสปาเกตตี้ไหม
เนี่ยดูจะเหมีย
คุณลองอร่อย
อันนี้จำโปก่อน
น้องปองขาขอเดี๋ยวเนี่ยดูเธอ
อันนี้จาจังเหมียน
อ๋อ มันต้อง
ผักก็จะเป็นผักแบบถั่วงอกเนาะ
อืม
มีถั่วงอกแล้วก็มี แครอท แล้วก็ นี่อะไรอะเต้าหู้เหรอหรือหมู
น่าจะเต้าหู้เลยเฮีย
คือไม่มีหมูสับไม่มีนะ
ไม่มี
เหมือนมากินเจครับที่
แล้วแต่ถั่วงอกเขาไม่เหมือนบ้านเรานะถั่วงอกเขาได้ดูเด็ก
แต่ถั่วงอกอร่อยนะ
ถั่วงอกมันจะเป็น
ก็เลยเล็ก
หัวใหญ่อะ
หัวโตๆหน่อยนะเขียวๆ เออวันนี้ตะเกียบค่อยจับข้องมือหน่อย
เอาอีกคำเอาอีกคำ
โอเค อืม
แต่จะเหม็นเฮีย
อืม
โอ้ <laughs> ซัดเข้าไป
ดูดู
อืม อืม
วันนี้อร่อยเหรอ
อันนี้อร่อยเหรอ เปรี้ยว
อร่อยภาษาเกาหลีเรียกว่า
สอนนี้อะไรอร่อยกว่ากันครับ
อันนี้คือ จาจังเหมียง
ใช่ครับ
นะครับคือหรือที่เรียกว่าบะหมี่ดำ นะครับอันนี้ก็คือ จัง นะครับก็คือ เส้นหมี่เหลืองต้มยำ
เออ
คล้ายๆกันกับที่บ้านอันนี้ก็คือ โกยซิมหมี่
บะหมี่แห้ง
ใส่ซีอิ๊วดำ แต่สองอย่างนี้รวมๆแล้ว อะไรนะ
มาที่โชยุ
มาชิโซโย
โมซิโชยุแปลว่า
มาชิโซโยไหม พูดกับกล้องด้วย สองอย่างนี้เป็นไงครับ
แปลว่า อร่อยมากๆอ๋อยังไม่ได้กิน
อร่อยจริง อร่อยไหม
โอ้
สุก มึงยังไม่แดก <laughs> มึงอร่อยตรงไหน อร่อยไหม อาปอน อาปอนอร่อยไหม ฮะ
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ชอบเหรอ
กินอันนี้
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
กินยัง
โอ้ยสุโอ้ย อันนี้ก็ที่ละลายเงินวอนนะครับอันนี้ นะครับ เขาแจ้งว่าเป็นที่ละลายเงินวอนนะครับใครเหลือเศษเหลือ เงินอะไรอย่างนี้ก็เศษเหรียญเขาจะไม่รับแลกคืนนะก็ต้องมา ละลายที่นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนี่รถประจำตำแหน่งเรา นะครับโดยรอบก็จะประมาณนี้ นี่เลยครับ โอเคไป นี่นะครับขาช้อปปิ้งผลของการช้อปปิ้งนะครับดูโอ้โห ต้องซื้อ big bag เพิ่ม ครับผมนี่ของเล่นลูกมันทั้งนั้น <laughs> ลูกเยอะครับลูก3ครับ โอ้พี่นำพลก็ไม่ธรรมดานะครับนี่เห็นไหม ที่เหตุผลนี่ก็คือที่เขาบอกว่า มาไงให้กลับให้ได้เท่าเดิมครับมันไม่มีจริงครับ ไม่มีจริงเลยครับรื้อกระเป๋ากันหมดเลยอ่ะ สุดท้ายแล้วนะครับที่นี่ของเราในทริปเกาหลีทริปนี้ นะครับเป็นไงบ้าง
สนุกครับ
สนุกนะครับ
ครับ
ดูนะครับ ท้ายแล้วนะครับที่นี่ อยู่ที่ไหนนะเนี่ย ซัมซุงเอ้ยฮุนไดเอาท์เลทนะครับ ก็ช้อปปิ้งกันเพลินๆไปนะครับ นะ ก็ทริปนี้ก็คงประมาณนี้ นะครับ
그쪽 라인에 있어.
โอเค มองคิว
คือบอก ผมจะคำคมไหมปะ
อ่ะ
เปลี่ยนแปลงแต่ไม่เปลี่ยนไปแต่ถ้าเธอเปลี่ยนใจผมก็ต้องเปลี่ยนคน
นี่มีคำคมอีกมีการเปิดเผยนะครับ สุดจริง รู้จักและจะรักผม
สไปเดอร์แมน
แทมแทม
การที่เราได้เดินทาง ไปในที่ที่เราไม่คุ้นเคย ย่อมพบเจอเรื่องราวที่ไม่คาดคิดอยู่เสมอ สำหรับทริปนี้ ผมโคตรมีความสุขเลยครับ ขอบคุณครับ
Yeah, say. He ain't never met a woman like me. Might act a little shy, but I'm a freak up in the sheets. Do a split up on the dick and he might call me wifey. Then wake up in the morning asking me for round three.